สวัสดีค่ะวันนี้มานานะคะ ก็ หนาวมากนะคะ วันนี้ก็เราไม่สามารถเข้า YouTube ได้นะคะ เนื่องจากว่าต้องเข้ารหัสอีเมลให้ได้ แต่ตอนนี้เราก็ยังเข้าไม่ได้เราต้องพยายามอยู่นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่นาค่ะ นี่นะคะพาคุณพ่อ มายาม ปลานะคะ ที่ดักปลาคุณพ่อทำที่ดักปลาไว้ค่ะโอ้ย แสงไม่ค่อยจะดีนะคะขอกลับใหม่ก่อน ขี่รถมานะคะ เราเป็นคนขับค่ะ ช่วงนี้ขายขนมนะคะ ไปหาเลาะขายค่ะกล่องละ10 บาท ไส้หยอง ไส้หมูหยองปูอัด ฮอทดอก แล้วก็มีไส้หวานด้วยนะคะ ไส้หวานก็จะเป็นพวก ใบเตยสังขยาแล้วก็เป็น ไส้สตรอเบอรี่ค่ะ ไส้หวานมีสองอย่างนี้นะคะ เราจะพาไปดูคุณพ่อกันค่ะ คุณพ่ออยู่ตรงนู้นนะคะ <laughs> แต่ว่าเราไม่กล้าข้ามไปนะคะ เนื่องจาก เราแต่งตัวมาค่อนข้างดีเลย <laughs> รอคุณพ่อก่อนนะคะ รอคุณพ่อมาก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะก็เวลา9 โมงกำลังนั่งรอคุณพ่ออยู่นะคะ คุณพ่อจะ อยู่ในเกาะเกาะนี้นะคะ เป็นเกาะหาปลาค่ะ นี่ค่ะ คุณพ่อมาแล้ว ได้ปลา ปลาช่อนสี่ตัว <laughs> อันนี้นะคะก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะกลับบ้านกันค่ะ